มาอีกแล้วครับภัยพิบัติระดับ3-2ว่ะรอบนี้เป็นระดับ3-2-1-5ครับหน้าคู่เปิดมากับเอโต้ตะเบะกองหน้าโนนึ่งเลยคู่กับเอ็มบัปเป้104ครับพลตินี่คู่กับเมสซี่ร่างทีมชาติคอสโคซีเอ็มกับแฟงไลกาดกลางตัวรับจหืมใจเย็นบัลล่าฮาเลนโอ้เกินอะไรมันชะคมขนาดนั้นวะ ขอญาตอัะครับมาอีกแล้วครับภัยพิบัติระดับ3าสองว่ะรอบนี้เป็นระดับ3ามสองหนึ่งห้าโอ้โหทีมเอาเรื่องจัดจัดกับฝากคนละหนึ่งไล์ให้กับทีมนี้ด้วยกันนะครับดูสี่สองสองสองแผงหลังโคตรดีเอซิมิลามสองคนครับเตโอกับเอ่อมาร์ดินี่แล้วก็ดูสำรองครับก็ได้อยู่นะมีฟานได์นะตัวจริงตูรามเดียเปียโลพวกนี้เฮ้ยฮาเลนฟิลโฟเดนจูดสามคนยุคใหม่ว่ะ บ,บิโล่เกลิสเบลตัวเปิดบอลก็พร้อมละประตูชมัยเคลื่อนปูโยมาเรานัอนเหมือนเดิมเว้ยเอ้ยเอ้ยโอ้จีเบลมาาไปก่อนจริงวิ่งดีครับโอ้โห,โหเอ้ยแต่เขาสายเจาะในว่ะ4222ใจยเย็นลาดินี่มาดิ มาดิครับเอ้าก็ว่าอยู่มีขนาดยิงไปแล้วเนี่ยโอ้ย้อนหลังแล้วถ้าเข้ามานี่บอกเลยว่าทำไมหลอกเอ็มบาเป้จะซัดเลยเหรอเอ็มบาเป้สุดตัเนี่ยอืมเปลี่ยนว่ะราตินี โอเคติดไปก่อนเออปังสวยมาดิครับมาดิครับเย็นเรามาแบบได้อยู่น้อนเราโอ้โหพร้อมไหมล่ะได้อยู่ควายมาทถีถึงถึงโอ้เตโอ ผมไม่เข้าทางเลยเว้ยขอกดหน่อยเดชเบรสโคตัวใหม่ปาเป้โอเคนายมาก่อนออกไปจ่ายอะไรอยู่เนี่ยเบิ้งกับมาสวยใส่ก้อยมาคิดเยอะคิดเยอะโอ้โหลูกง่ายๆไม่เล่น ไปก่อนในมีโอ้โหเอาอีแล้วก็เขาเล่นเจาะตัวด้านในเราก็ยังไปด้านในนะออกไปก่อนไปก่อนไปก่อนออกข้างมาสวยช่องนี้เอ้โอ้โหถึงปีเลสขวาเน้นเน้นมาเนี่ยครับอย่างนี้ก็นับหนึ่งไปก่อนโอ้โหปล่อยหลุดเฉยตุลาม,มา ขอก่อนขอก่อนฝรั่งเศสทั้งคู่ทั้งปีแล้วทั้งตูรามเลยเฮ้ลูกเคียสวย่ายโง่อีกแล้วไปโอ้โหสองดอกติดแมทัพดีวะ่ะเฮ้ยสวยเช็คได้อยู่เจาะในเขากดแมทัพดียังวะนะกดอีกแล้วกดอีกแล้ว ไปช่องนี้สวยมาไปจานเออโอ้โห,โอโหตอนนี้เร็วเก้าสิบแล้วเนะี่ยฮาเวียด่กเก้าสิบกว่าด้วยมันยังไม่ไม่ไวพอใช่ไหมลูกสูยมาเวลา <c oughs> เน้นเน้นนะเวก <c oughs> โอ้โหกำลังจะไปแล้ว กำลังจะไปแล้วเฮ้ยตัวนายชัวตัวนายชัวหักอย่างนี้สวยมาก่อนอติดทุกดอกบุกข้างในติดทุกดอกก็ยังจะบุกแต่เราไม่ยอมเราไม่ยอมอยู่แล้วเอาใหม่มาตัวแนมนจะสักเท่าไหร่เชี่ยว4-2-2-2เนี่ย เฮ้แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปก่อนซาดิบาสวยสุดหนึ่งได้อยู่เบิร์นวิ่งดีครับสวยฮาเวดเอาขอลูกสุดที่เอ้ยไอไม่หลงหน่อยหรอฟานได้ขอสักครั้งเถอะเกินไปไม่หลงให้เลยว่ะโผล่ออกอ่ะ ไปเปลี่ยนหาเล่นแทนสโคเลยมาพุกก็ล้ำกันแล้วเไยหาเลนในซุปเปอร์ซับเก่งปะเนี่ยแล้วตัวท็อปด้วยเนะี่ยใครพิบัติระดับสามสองไปโ,โหถึงสวยเฮ้ยอย่าพึ่งด้วยครับเฮ้ยโอ้โหใจเย็นจงหึงใจเย็นมาล่าฮาเลน โอ้ยิงโคตรหนักมาแล้วว่ะสำรองปปรซุปเปอร์ซับเขานับหนึ่งว่ะฮาเลนโอ้ช่ายสั้นๆถล้ำใบเฉยบ่อยบอลติดอีกไปหมดแล้วลูกทรงเกมโอ้เปิดมุ่งไปเนี่ยโอ้โหชัดเลยเตโอชัดเลยทักทายอีกแล้ว เกมบุกเอาจัดว่ะครึ่งหลังมีเวลว่ะไปก่อนดิมาตี้สวยโอเปิดบอลยับอย่างงี้เอ้พ่อปี้เฮ้ยเอาก่อนทางมาเบาๆโอ้โหรายกาด เรียบร้อยดีสู้ไหวโชคด,มชดีมาเป็นชุดว่ะฝั่งซ้ายเนี่ยมาเป็นชุดว่ะตัวเดียวเสียทั้งหาเล่นไปสู้ไม่ได้จริงอะเนี่ยเรียวหน่อยดีฟูนอนโอเคออกไป านมาเบิ้ลวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอเคช่องนี้มาตี้เอ้ยอะไรโอ้โหเกินมาตี้หนว่างวิ่งไปสวยใส,ส่ก้อยซะ ใจเย็นใจเย็นวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนอติดทุกดอกแมนอัพเออมาดิวิ่งไปนี่เอาคืนมาดิเ <ok> บินไปสวยใส่ก,ก้อยวิ่งไปเพื่อนยกเออยกมืออย่างนั้นแหละมาดิครับยกมืออย่างนี้ก็นับสองก่อนเลยเอยมาว่ะไอไอขอบคุณมากยกมือเทมีเสียวอ่ะ มิสซี่ออกเหรอมาลาโดน่าอโอเคนายมีย้ำแผ่เดิมไปปีเลสอุ้ยสวยอย่างเงี้ยโอ้โหไปวิ่งเฟซก่อนเปิดโมงเกมมิ่งอุ้ยเซฟเฟกสวยอื้อหือเฟซซาบอลไม่ติดเท้าว่ะโอ้เสียของเลยลูกเฟก มาแล้วฮาแลนเฮ้ลเลเยได้อยู่ต้องคืนแน่ยืนครับสวยดิไปก่อนโอ้โหชายงูแแบบไป,ไปสองดอกติีโอ้เกินอะไรมันจะางมขนาดนั้นวะเฮ้ยโค้ จับพลิกปุ๊บเข้าเลยอ่ะโอ้ก็คมเกินอโอ,โอ้กี่ดอกเนี่ยจ่ายผิดได้อยูไปในจริงโอเคสวยเวียลาจี้ขวาไปโอเคได้อยู่ครับเวียลามาดิ ฟัตติกเวียลาบล็อกทูบล็อกเวียลาแตง่งเติมต้องเติมอย่างนี้ใจเย็นเฮ้ยโอ้โหงูแล้วไปก่อนสวยหนึง่งจริงเฮ้ยเรียบร้อยอย่างนี้รอเป<ว>่าเลยว<ะ>สวยจ้าโอ้โห้หือจับวะ่ะปีแลดเว้วย